สวัสดีค่ะ โจ
ครับ
โอ้สวัสดีครับ นี่แบนดอนค่ะ โจสีอีสานจ๋าจ้า วันนี้เฮาสิพา daddy เนาะลูกเนาะพาตาบีจ๋าไปเป็นจิตอาสาจ้ะ ไปซ่อมก๊อกน้ำให้วัดค่ะ <laughs> เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย <laughs> เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าตาบีจะซ่อมได้บ่เพราะว่าก๊อกน้ำน่ะ เพมาเป็นปีๆแล้วจ้ะ ยังบ่ได้ซ่อมเลย เดี๋ยวตามโจซีกับแบรนดอนไปดูได้เลยจ้า
I got loaded the wrong way.
หน้ามันเสียเลยนะ
Oh.
ตอนมันหลุดอ่ะดูในวิดีโอ
Your turn.
หน้ามันเสียเลยครับ แล้วก็ ยิ้มทีหลังหัวเราะออก
Your turn. Oh, you almost got you.
แต่คน ไม่ชินไง
อ่า
เหมือนเราไง
ไข้เลย
ตกใจ
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
กลางคืนมามันก็ไข้เลย ไข้ขึ้นเลย
เราเราตอนเป็นเด็ก
I think that's a little.
ก็ ถ้าฟันเก๊กเก๊กเก๊กมีการ
Do it this way.
มัชรูม
เดี๋ยวก็เอาออกกันได้
Yeah.
แต่มันไม่เจ็บนี่ใช่ไหม
Don't hit that, then you won't get it.
ไม่ เจ็บ ตกใจนะ
Get it.
ตกใจเฉย
Oh.
นี่จะทำอะไรหมูจะทำอะไร
Oh, Mario.
หั่นใส่ตะไคร้
โอ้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 
น้ำได้ใช่ไหมน้ำแล้ว
ฮะ
ได้น้ำใช่ไหม
น้ำไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นละเห็นละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้
เอามายี่สิบแพ็คมันแพ็คละสองเหรียญเอง
รู้ละ
เดี๋ยวจะไปเอาใหม่
เอามา
โอ
Oh.
เพิ่มเพิ่มเก็บ
ครับ
้ยอยู่
เก็บไว้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสั่งมัน
อยู่ไปเล่นมั่วไปเรื่อยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ยังไงเขาก็เช็ค
หั่นยังไงอะ
Uh.
ไอ้หั่นยังไงครับ หั่นใส่หั่นนิดเดียว
เล็ก
บางๆ
เดี๋ยวอยู่
นั่นอีกนี่
ตัดครึ่งเหรอ
นิ่ง
พาอีกเดี๋ยวหันอีกอย่างหนึ่ง
อยู่นิ่งๆไว้เนี่ย
เออตัดออกตัดพาอีก
ตัดครึ่งเหรอ
ใหญ่มันใหญ่มาก
เอา
ฉันจะคงยกเลิกจริงเห
หั่นไว้
รอ
That was the
ให้
สงกรานต์อะ
wrong way.
ครูมาผัดก็ได้หั่นไว้ครูเดี๋ยวมันหนุ่มมา
ยังไม่ได้เฮ็ดหยังเนี่ย
โอ้
No!
เนี่ยติดเอา หนังด้วยเหรอ
Not run early.
เอาด้วยสิโอ้โหหนังให้อร่อยนั่นแหละพอแล้วแค่นั้นแล้วก็ตัดดิแล้วก็หั่นเล็กๆอ่ะอืม
บางๆ ใช่ไหม
Oh, right.
เออไม่ต้องบางมาก
ไม่ต้องบางมาก
เออนั่นแหละเป็นถึงแม่ค้า
Oh, he almost got us.
แล้วคนจะขายหมูชิ้น เน้นเครื่องอย่างเดียว
ทำเครื่องแกงด้วยเหรอ
ไม่ค่ะ
No, no, that's the wrong way.
เครื่องสไลด์
แล้วหันไปทางไหน
นี่ไงนี่ไงยันนี่ไงด้าน เนี่ย
No, none, none,
เออเออเออ
none, none.
นี่พ่อมันมัดไว้นะครับ
มันมองไม่เห็นตัวคนอ่ะดอนเอ้ย
Do that, do that.
ดูแลท่านดอนสอนแล้ว
Man.
แล้วไปไปมองครัวคนยังไงอ่ะมันจะ
Head. Hen man.
เห็นมัน
มันเนี่ย
Then do it. Go!
โอ้โห headshot บนนี่ดอนดอนเอ้ย
You just
เออนะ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 
หน้าเสียเลย
headshot บนนี่
ฟังหมดแล้วปักประตูไปแล้ว
โอ้ย
Ow!
ทั้งดีใจทั้งตกใจ
Looks like that's Mario.
ไอ้กรทักมามันน่าเสีย
Oh.
ไก่โอ้
Um, myself.
What's up?
Look at T-Player.
เอ อดัน
มานี่นี่ได้มานี่มานี่เดี๋ยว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 โอ้ยอยู่บนเฮ็ด
เสียดัน
ตั้งอยู่ตั้งอยู่ กดอยู่
Your turn.
ฮะ
Your turn.
ยูทูบเบอร์นี่กดหรือยังเนี่ยไปกดหรือยัง
ยังไม่ไม่สมัครนะ
อันนี้ดอนนี่
ไอ้นั่นทิ้งมันก็ได้นะ
ดอนโอ้มันมันเฮ็ดมันเดสมอล
มันมันนะ
ทิ้งเหรอ
เลยเลย
เอาไม่ทิ้งไม่ทิ้งก็ชอบมันเนี่ย
Yeah, yeah,
เอ๊ะ
yes, your turn, your turn, your turn. No, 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 no.
ตัวการเลยท่านเหลาน่ะ เดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลอีก
เออ
Your turn.
ชอบมันมัน
อันนี้กินแต่ข้าวหมูยมสมรัก
Hitman.
โอ้โหซื้อมาตั้งสี่แพ็ค
อะไรอ่ะ
แค่หมูแก
เออ
เดี๋ยวบินมานะ
เออต้อนเลย
แคบหมูเลยเหรอ
Angel Angel เอ่อ sixteen
แกไปไหนมาทำไมแกมีแคบหมูนะ
Oh, he's really bad.
อืม Angel Angel sixteen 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 yeah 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 แม่โอ้
And
โอ้ย
Oi, this is finish him, finish him.
เออเออ เอา
Fin you finish him.
เออเออเอาเอาเฮ็ดเฮ็ดอีหยังต่อบ่นี่
Oh, yeah, yeah.
เอ้ามันตัวอีว่าวลาวได้
โอ้ย
ว่าวลาวเลยเหรอ
อ๋อ เอ่อ seventeen โอเค
I win sixty.
โอ้เอาเอาเอา
Sixty was the white one.
เออเอา you calculate you calculate uh angel โอเค
ก็ทำไงวะไอ้โจเนี่ย
Okay.
ทำอะไรคะ
รถช่อง
That would be seven,
รสช่อง
eight, one.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูโยม
ก็อุ่นแค่ซอสมันอะ อุ่นแค่ซอสมัน
นะนี่อะไร
That's why he kicks me out also.
เออ
นี่อะไรวะ
อะไรอ่ะไหนมายกอัน
มาอยู่ในนี่ได้ไง
ปูดองเปล่า
ไม่ใช่เขาจะเอากลับบ้านแล้วลืมมาดิ
เออของใครไม่รู้ลืมรถช่องไว้นี่
ห่อของกลับบ้าน
อ๋อ
อ๋อมีใครเนา
ใครซื้อมา
So uh, I
ะ
ไง
also got I also got
พี่พี่พี่แขกหรือเปล่า
ลืมไว้
เออ
จำได้ว่าพี่แขกจะเอาแกงเขียวหวาน
นี่แกงกี่วันน่ะ
มันก็หล่อนะไอ้นั่นเนี่ย มันก็หล่อนะ
ปันเหรอ
กิมยองมึน
เอาลองลองอ้าปากเลยอ้าปากเลย
หล่อแบบชาย
You, you laugh at when my teeth are like this.
ชาย ประเทศไหนไม่รู้ไม่ใช่ชายไทยหรอกชายไทยหน้าตาอย่างนี้ไม่มี
how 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 many มี
ไม่กล้าไม่กล้าให้ไปขึ้นซับเวย์เลยเบนนอนตอนนี้
หนึ่ง หนึ่งนี้หนึ่งซี่
อ่าจีนใช่ไหม
ใช่อะ
แล้วเจ็บบ่
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเตะลงซับเว
เจ็บไหม
ย์
When it when it grows one, I was like
เดี๋ยว พวกแต่เฉยๆ เลยแกล้งตบหัวมัน
when it close like <laughs> like that.
โอ้ and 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 you so glad or you sorry เออ you เหรอเสียใจนี่ภาษาอังกฤษว่าอะไรเนี่ย
so sad
so sad เอ๊ะ ฮะต้น are you so sad อ๋อ
เรียนคอร์สไหนแล้วเนี่ยท่านตุ้ย
Um, um,
ฮะ อี เอส แอล อ่ะไปถึงเลเวลไหนแล้ว
I don't know.
ภาษาภาษาอังกฤษ ตอนแรกเรียนเรียนเลเวลเลเวลเลเวลสอง ตอนนี้เขาให้เขาให้ขึ้นเลเวลสาม
ตอนเนี้ยเหรอ
เออเออเทอมเทอมเทอมแรกเรียนเลเวลสอง
นี่นี่นี่ท่านต้องท่านเหลานี่เขาเรียกอะไรนะใบประกาศทองคำ
เดี๋ยวจะไล่
โอ้ทองคำเอาปูนอนได้เลย เห็นเห็น
<laughs> เอามาเอามา
เห็นท่านบอกเอาเอามาทำเป็นที่นอนได้เลยอะเอามาปูนอน
Starting to get hard.
ใบขับขี่ก็กี่ปีแล้วสลับไปต่อมันกี่ครั้ง แล้ว
This is a a a, a music song.
ใบขับขี่ไปต่อ มันกี่ครั้งแล้ว
ตอนละ ต่อครั้งหนึ่งนะมั้ง
ต่อครั้งหนึ่งขับรถเกินสองครั้งเนี่ย
ฮะ
ขับมาแล้ว
ไอ
สามสี่ครั้งห้าครั้งแล้ว
อะไรนะ เขา
Having the high score.
เขาให้เขาให้ขึ้นไปเลเวลสามปรากฏว่าเรียนก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> สงสัย
ก็เลยให้ลงมาเหรอ
เขาให้เรียนเยอะไม่ใช่เขาก็ให้ลงมาได้อยู่ไอ้เพื่อนเพื่อนที่เรียนนะเขาก็บอกว่าเอ๊ะฉันเรียนห้องนี้ฉันเรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง
จะไม่รู้เรื่อง อ๋อ
เออตอนนี้เขาไปเขาก็เลยย้ายกลับไปที่ห้องเดิมละ
เออจริงๆอ่ะถ้าเราไม่รู้เรื่องอ่ะ เราก็พัฒนาทำกันบ้านเยอะๆตอนแรกโยมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
มันก็อย่างนั้นน่ะแหละ
แล้วทีนี้โยมทำกันบ้านกลับมาก็ฟังซีดีฟังอะไรเงี้ย
โอ้ยไอ้ไอ้ที่สอนมันไม่สอนในซีดีในหนังสือ
Look!
อะไร
I got the highest score. Look.
ใช่เขาต้องเอา
ไหน
ประสบการณ์อะไรมาสอน
This is highest. This is the highest score.
เออ
หากินได้ทุกวันนี้ก็เพราะ
เขา
อี เอส แอล class นะโยมอ่ะ
เนี่ยตอนนี้เขาเขาจะเปิดเปิดคลาสใหม่อ่ะ เขาจะเปิดคลาสที่
จะจะเปิดอีกแล้วเหรอ
Because
ไอ้ตรง Bucks County อ่ะ
Bucks County
Bucks County
อยู่ตรงไหน
my dad just oh just put it when I when like when I
ตรงไป ไอ้เก้า ห้าเก้า ห้า North อ่ะ
อ๋อ
ที่ ไอ้เดี๋ยวดิ
when I when when I when I wake up tomorrow I saw the real money.
เว้น
Real money.
อ๋อ Tooth Fairy ไง
แว่
Tooth Fairy รู้จัก
Ta ta
Tooth Fairy ไหม
ฮะ
ta.
Tooth Fairy นะ Tooth Fairy นะ
มันคืออะไรเหรอ
เวลาฟัน ฟัน
The tooth fairy just take it and he put money.
Can can you explain about Tooth Fairy?
Who who put money?
อธิบายดิ อธิบาย Tooth Fairy ให้
Who put my money?
ให้
Give me money?
ฮะ
ลุงลุงตุ้ยฟังนี่
Tooth fairy.
ฮะอะไรนะเซวี่
Tooth Fairy
ใครเป็น
คนที่มาเอาตังมา
Tooth Fairy
Tooth fairy from from the from the dentist.
แลก มาแลกฟันน้ำนมไง
อ๋อ fairy นี่คือฟันน้ำนม
ไม่รู้เหมือนกัน
Who who is fairy?
Oh,
I don't know.
not eat fairy, tooth fairy.
อ๋อ fairy
Tooth. Yeah, yeah. The tooth fairy just takes your takes your tooth, then
เออ เออ เออ
puts so many money in there. Then when you
อ๋อ
tomorrow when you open your eyes and you so like.
โอ้ยมันมันไม่ต้องพุทมนมันนงมันนี่หรอกแต่ตอนเนี้ยฟันยูหลออยู่นั่นน่ะนะ
เคเคอะไรต่อไปเคอะไรอะไรต่อไป
โอเค หลังจาก เค อาร์ หลังจากไปซื้อของมาแล้วกลับมาแล้ว
เคอาร์ อะไร
K R I S A N A เรามาซ่อมต่อค่ะ
ไม่เห็นขึ้นเลย
Messenger เหรอ
ไล่ไล่
อ๋อไลน์ ไม่รู้อ่ะ ไม่จำไลน์ไม่ได้ เท่าไหร่จ๊ะ
เอามาคืน
ฮะ
อิหยัง
ซื้อมาเท่าไหร่น็อตเนี่ย
เจ็ด
ปิ้น
เจ็ดสี่
มันมาเป็นเซตเลยเหรอ อันเอาต้องเอาอันเก่าเปลี่ยนเลยเหรอ
เบิด
เฮ้ยมันแทนแล้วบริการหน้าผากเลย
บินนี่มันมีของเราด้วยนี่
อืม มันน้ำตาล
ห้าสิบสองเหรียญนี่ปะ
คืนคืนมา
นี่แฟกเซตอะไรเงี้ยแล้วปะ ฮะ
ฟอเซ็ต ฟอเซ็ต
เออห้าสิบสองเหรียญท่านเหรอ
Yeah.
โอ้โอ้ โอ้ย
พูดโคราชว่าเฮ้ยแย่งผิด
น้ำมันหยดอย่างนี้ค่ะ เรียกใช้บริการได้นะจ๊ะ
แย่งผิด
โจสีรับงานจ้ะตาบีเป็นคนซ่อม
มันผิดไม่รู้ มันอยู่ในไลน์
ราคาย่อมเยา แต่ของวัดนี่ฟรี อะไรนะคะ
มันอยู่ในไลน์
อ๋อเขาส่งไลน์มาเหรอ
ไม่ใช่ไลน์ข้อความเนี่ย ผมไม่ผิด
ซ่อมได้หรือเปล่าจ๊ะ ช่างบีขี้อายค่ะ เมียหางานมาให้ก็เอาจากเถื่อ ที่มาซ่อมวัดนี้ตอนคนหลายมามาเด้อาย ต้องมาตอนคนเขาไปหมดแล้ว <laughs> นางอายนางอาย <laughs> ถ้าเราว่าเขาปิดโรงเรียนเด็กหน่อย
ปิดใส่
บักลาบสิปิดอยู่บ่
ปิดก็แปลว่าเขาปิด
ใครแล้วถ้าเราไปเอามาจากไหนอะ ใครเขาล่างอะ
พระที่ได้ทำอาจารย์น้องต้องทำ
อ๋อโรงเรียนโรงเรียนวัดไทยเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋ออันนั้นรู้แล้วนึกว่าโรงเรียนที่แบบไปเรียนทุกวันอะ
ไปเรียนก็แล้วแต่เรื่องเขาดิ
<laughs> โรงเรียนวัดไทยรู้แล้ว
เอ๊ะเมื่อก่อนไลน์เรามันมีอยู่ไหนวะ
รูปใส่ชุดดำๆอะ
ฮะ โจไม่ใช่ภาษาไทยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ภาษาอังกฤษโยมไม่เคยใช้ภาษาไทยนะ
จะบอกแกหน่อยโยม
อันนี้ใครเอามานี่เครื่องเครื่องหมุนนะ
เขายกเลิก
โอ๊ย
ระบาด
อ่ะซ่อมต่อไป ก็เขาไม่
เออไม่ได้เปลี่ยนมันไม่มีอุปกรณ์
เขาไม่ใช่ช่างเนาะ
พออยู่ร้านอาหารได้
อ๋อเขาอยู่ร้านอาหารเนาะ
ซ่อม
เดี๋ยวว่างๆมาดูตู้เย็นให้หน่อยเนี่ย
อืม
ตู้เย็น
อะไร
เครื่องทำน้ำแข็งไง
อ่า
เครื่องทำน้ำแข็ง
ทำไปก่อน
มาซ่อมนี่ท่านเหลาให้ยี่สิบท่านเหลาให้ยี่สิบเหรียญ
ดูว่าเป็น เครื่องซักผ้าก็เป็นเนี่ย
เหรอ
ไม่บอกสารพัดช่างเนี่ย
อ้าว
มานั่งบอกเมื่อกี้นี่
ท่านเหลาให้ไปซื้อหวยยี่สิบเหรียญ
โอ้
ซ่อมได้
เออ มันใช้ยี่สิบเหรียญ เออ ดอน
มันเป็นแก๊สแกเติมแก๊สแป๊บเดียว
อันไหน
freezer อะพวกทำน้ำแข็งเนี่ยมันเป็นถังแก๊ส
อ๋อ
โยมเริ่มจะเป็นช่างแล้วพูดเหมือนกันแล้ว
เติมไอเติมน้ำยาแอร์เหรอล่ะคล้ายๆน้ำยาแอร์
ใช่ค่ะประมาณนั้น
นี่มันไม่เป็นน้ำแข็งมันมุดเป็นเพราะอะไร
นั่นแหละเครื่องมันอะ
เอาลองเปิดน้ำ
เปิดข้างล่างนะ
เอาเหรอ ตกลงช่างบีซ่อมได้แล้วนะจ๊ะ
เนี่ย
ซ่อมได้แล้วจ้ะไม่หยดแล้ว
คอมเพรสเซอร์
เอามา
ทีนี้ก็
เอาละเอาละเอาละ
มาซ่อมอันนี้ต่อจ้ะ
น้ แต่น้ำผ่านเฉย
ซ่อมถังเฮ็ดน้ำแข็ง
มันบ่เป็นน้ำแข็ง
มันเป็นน้ำแข็งที่คอมเพรสเซอร์
งานสอง
แล้วแสดงตัวคอมเพรสเซอร์เสีย
อ่า
มันมีมันมันไม่มันไม่ดัง
โอเคค่ะ สำหรับงานจิตอาสามื้อนี้เนาะพี่น้องกะ เป็นอันเสร็จสิ้นสำเร็จเด้อจ้าตาบีกะซ่อมให้เพิ่นได้ละจ้ะ
Two.
ก็จนเกือบค่ำเนาะพี่น้อง
Three.
หกโมงกว่าๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้โจซีก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โจซีด้วยนะจ๊ะมีหยัง มีคำถามหยังกะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเด้อพี่น้องเพื่อพยอยากให้ไปซ่อม เรียกตาบีจ๋าของโจซีได้เลยเด้อจ้า เดี๋ยวโจซีจะพิจารณาให้อีกทีหนึ่ง <laughs> บ่ว่างว่าจันเสียงแสกออกมา <laughs> เดี๋ยวไปถือซาจ้ะ <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า